โลกอาจคิดผิดที่เปิดประเทศทำไมไม่ปิดไปตลอดกาลและโควิดเป็นศูนย์แบบจีน อันนี้ไม่ตรงหัวข้อนะครับจากบทความนี้เขาบอกว่าบางทีจีนอาจคิดถูกที่ปิดประเทศ เพราะว่าไงประเทศที่เปิดเป็นไงวุ่นวายเหลือเกินเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวต้องมาวิจัยวัคซีนใหม่เดี๋ยวต้องมากำหนดมาตรการฉีดวัคซีนกี่โดสฉีด booster ตรวจโควิดเดี๋ยว ATK เดี๋ยว PCR หรืออะไรอย่างเงี้ยวุ่นวายมากเลยเอาเป็นว่าปิดไปเลยไม่ต้องให้ใครเข้าทั้งสิ้นถ้าใครคิดจะออกก็ไม่ต้องคิดจะกลับมาหรือกลับมายากอันนี้คือสิ่งที่จีนเขาทำถ้าอย่างนั้นง่ายจังเนาะไม่ต้องวุ่นวายแบบที่ประเทศอื่นเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้คือมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวซึ่งเราเชื่อในเรื่องของการเปิดนะแต่เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขามีแนวคิดยังไงที่ป่านนี้เขาก็ยังไม่เปิดแล้วก็พอโอไมครอนมาเนี่ยเขาก็คงจะไม่เปิดไปอีกนานเลยนะครับมี2ข่าวนะครับเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอเอาอันแรกก่อนนะครับธุรกิจต่างชาติโบกมือลาหนีนโยบายพึ่งตนเองของจีนก็จีนเขาอาจจะถูกก็ได้เนาะไทยก็ควรจะทำแบบเขาเหมือนกันใช่ไหมป่านนี้จะได้ไม่ต้องให้ใครเข้าเลยอะไรอย่างเงี้ย แม้แต่พลเมืองก็คงจะเข้ายากเหมือนกันถ้าเกิดออกนอกประเทศไปแล้วเนาะอย่างนั้นดีไหมดีไหมทำแบบเขาน่าจะดีเนาะติดเชื้อน้อยๆจะได้ปลอดภัยกันไง ก็คืออันนี้อ๊อฟจะพูดตามในบทความเยอะหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามันยาวมากๆเลยทั้งสองอันการที่จีนใช้นโยบายเข้มงวดด้านการเดินทางทำให้นักลงทุนและนักธุรกิจต่างชาติเริ่มมองว่าจีนอาจไม่ใช่ตลาดที่เคยคิดอีกต่อไป ก็คือนโยบายของจีนเนี่ยเป็นนโยบายควบคุมคนติดเชื้อโควิดให้กลายเป็นศูนย์แทนที่จีนจะอยู่ร่วมกับโควิดซึ่งเขาหนักแน่นกันมาแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็ป่านนี้ยังไม่เปลี่ยนนะ รวมทั้งการปิดพรมแดนตลอดจนข้อกำหนดการเดินทางอย่างเข้มงวดกำลังสร้างปัญหาอย่างมากให้ธุรกิจต่างชาติที่อยู่ในจีน และจะทำให้นักธุรกิจต่างชาติพากันหนีออกจากจีนก็คือต่างชาติจำนวนมากกำลังออกจากจีนผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือประธานสภาหอการค้าอเมริกันที่อยู่ในเซี่ยงไฮ้ นักเศรษฐศาสตร์เชื่อว่าการปิดพรมแดนเพื่อสกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 ของจีนกำลังบั่นทอนการเติบโตทางธุรกิจของนักลงทุนต่างชาติในจีนซึ่งจีนเป็นประเทศเศรษฐกิจใหญ่อันดับ2ของโลกก็เขาไม่ได้อยากจะได้อยู่แล้วนี่ใช่ไหมก็ต่างชาติจะไงก็เรื่องของต่างชาติสิ แล้วก็วิธีการนี้กำลังทดสอบเจตนารมณ์ของจีนที่ต้องการพึ่งพาตนเอง ตั้งแต่มีนา 2563 จีนพยายามควบคุมการติดเชื้อในหมู่ประชาชนให้เป็นศูนย์และจีนไม่ต้องการเปิดรับนักเดินทางจากต่างประเทศ ไม่ต้องการนักท่องเที่ยวทั้งยังห้ามผู้ที่มีวีซ่าหรือผู้ที่ได้รับอนุญาตให้พำนักระยะยาว ห้ามกลับไปจีนหากคนเหล่านี้เดินทางออกจากจีน ก็จะเหลือแต่พลเมืองที่ยังไงควรจะต้องกลับได้อยู่แล้วแต่ว่าคนอยู่ยาวหรือแม้กระทั่งมีวีซ่าถ้าออกมาจากจีนแล้วก็จะไม่ให้กลับไป โอ้นี่แหละจุดประสงค์ของเขาหรือเปล่านโยบายแบบนี้จะส่งผลให้ธุรกิจต่างชาติในจีนลดขนาดหรือหดตัวลง ทางเลือกของผู้บริหารธุรกิจในประเทศจีนซึ่งเป็นชาวต่างชาติก็คือต้องยกเลิกการเดินทางออกนอกประเทศเพื่อ ถ้าเป็นต่างชาติแล้วตอนนี้อยู่ในจีนนะไม่ต้องหวังจะกลับบ้านประเทศตัวเองเลยเพราะถ้าออกเมื่อไหร่เนี่ยจะกลับไม่ได้ ถ้าจะออกไปก็คือไปเลยห้ามกลับมาเลย แล้วก็ผู้เขียนหนังสือซึ่งแปลได้ว่าความเข้าใจที่ผิดพลาดเกี่ยวกับระบบทุนนิยมของจีนบอกว่าธุรกิจที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือบริษัทไฮเทคที่กำลังพยายามทำความเข้าใจกับตลาดของจีนนี่คือจุดประสงค์นะครับส่วนหนึ่งของการปิดไม่ยอมเปิดนี่หรือเปล่าว่าต้องการจะให้ต่างชาติมันเหลือน้อยลงที่สุด ผู้นำระดับสูงของจีนกำลังคิดว่าประเทศจะเดินหน้าไปได้ตามลำพังโดยไม่ต้องอาศัยความสนับสนุนจากธุรกิจต่างชาติและการปิดพรมแดนจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจีนไปในทิศทางที่ว่านี้และเขายังเชื่อว่าการประชุมใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่จัดขึ้นทุก5ปีมีส่วนสำคัญในการผลักดันผู้นำของจีนให้ลดการพึ่งพาจากภายนอกแล้วก็สนใจตลาดภายในมากขึ้นก็คือเขาจะบีบต่างชาติให้ออกไปแล้วก็จะเน้นพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วมีอีกข่าวหนึ่งที่เคยพูดว่าถ้าจีนเปิดแบบเดียวกับที่พวกฝรั่งเขาเปิดเนี่ยนะจีนอาจมีผู้ติดโควิดมากกว่า 630,000 คนต่อวันซึ่งเขาก็จะยิ่งไม่อยากเปิดไปใหญ่ กลับมาที่ข่าวหลักนะครับบางทีจีนอาจคิดถูกที่ปิดประเทศ จะได้ไม่ต้องวุ่นวายแบบประเทศอื่นๆเขาเนาะ ก่อนหน้าที่จะมีโอไมครอนเนี่ยจีนเขาก็มีประเด็นถกเถียงกันอยู่แล้วว่าจะเปิดได้หรือยังประเทศอื่นๆเขาทยอยเปิดกันแล้วแต่พอโอไมครอนมาปุ๊บครับกลับไปหดอยู่เหมือนเดิมใช่ครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้าที่โอไมครอนเนี่ยก็จะมีพูดข่าวว่าประเทศไหนเริ่มเปิดอะไรนี้ส่วนของไทยก็อาจเริ่มมีข่าวดีตั้งแต่1พฤศจิกายนที่เปิดให้กักตัวแค่1คืนก็เข้าประเทศได้ใช่ไหมมีแต่ข่าวดีๆ ก็คือกัมพูชาสิงคโปร์ทยอยเกินเปิดแล้วโอไมครอนมาดับฝันทุกประเทศส่วนสิงคโปร์ก็จะเริ่มทยอยรับจำนวนประเทศที่เขาอนุญาตให้เข้ามากขึ้นจนกระทั่งมีเกือบ30ประเทศซึ่งมีไทยแลนด์แล้วด้วยนะ ตกลงสิงคโปร์ก็ผิดพลาดเหมือนกันหรืออย่างไรเพราะว่าจีนเริ่มถูกตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเมื่อไหร่จะเปิดรับคนนอกสักทีหมายถึงว่ารับคนนอกเข้าแบบที่ไม่ต้องเจอมาตรการเหล็กที่เข้มงวดจนผิดปกติ แล้วยังไงครับโต้กับโอไมครอนโผล่หรือยังไง มันก็บังเอิญจริงๆนะถ้าเอาตามตัวอักษรเมื่อกี้คือเหมือนทางการในประเทศจีนกำลังเจอถามเยอะจะเปิดเมื่อไหร่เจอเปิดเมื่อไหร่ก็แล้วอยู่ดีๆก็โผล่มา ระดับเบสิกหมายถึงมาตรการที่ผ่านมาเหรอหากคนนอกเข้าจีน คือคนนอกที่พูดถึงคือไม่ใช่ใครก็ได้นะออบเชื่อว่าน่าจะต้องเป็นพวกคนจำเป็นทั้งหลายนั่นแหละอย่างนักธุรกิจคนทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยพวกคนจะไปเที่ยวเนี่ยไม่ได้หรอก หากคนนอกเข้าจีนจะต้องเจอกักตัวอย่างน้อย14วันก่อนแต่ผ่านด่านนี้ใช่ว่าจะจบเพราะบางพื้นที่กักครบ14วันยังไม่พอยังขอให้กักต่ออีก7วันรวมเป็น21วัน นี่เหมือนประเทศไหนวะ มีคนบ่นเราตลอดว่ามากักในหมายถึงช่วงที่กัก14วันของไทยอ่ะ กักที่โรงแรมมาแล้วได้ใบรับรองมาแล้วกลับพื้นที่ไปปุ๊บอสม.หรือผู้ใหญ่บ้านหรือบลาบลาบลาก็ยังให้กักต่ออีก14บางแห่งยังไม่พอใจสั่งจับตาต่ออีก7วันรวมเป็น28วันก็มี คือก็อาจจะไม่ใช่ทุกพื้นที่แต่ว่าก็มีข่าวใช่ไหมนี่คือความเคี่ยวลากดินของจีนเคี่ยวจนกระทั่งคนจีนเองยังรู้สึกอึดอัดไปด้วยแต่พวกเขาก็เลือกที่จะไม่บ่นบ่นได้ยังไงล่ะระบบการปกครองแบบนี้ไม่ใช่เพราะกลัวรัฐบาลอ๋อเหรอแต่เพราะกลัวว่าถ้าเกิดด่านแตกขึ้นมาจีนจะแบกรับไม่ไหวเพราะมีประชากรมากที่สุดในโลก แต่ส่วนตัวคิดว่าคนเอเชียกับคนฝรั่งเนี่ยมันไม่เหมือนกัน วัฒนธรรมก็ต่าง แล้วก็การแพร่ระบาดของโควิดก็น้อยกว่าเขามาอยู่แล้วฝรั่งนี่เขาใกล้ชิดกันมากหมายถึงว่าวัฒนธรรมสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของคนเอเชียไม่ใช่ แล้วก็จีนเองก็เหมือนไทยที่ว่าค่อนข้างจะกลัวโควิดมากอยู่แล้วฉะนั้นต่อให้เปิดเนี่ยจะติดเชื้อตั้ง 600,000 กว่าเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้ ยกเว้นอย่างเดียวคือรู้ตัววัคซีนที่ฉีดกันในประเทศเนี่ยคือวัคซีนซีโนทั้งหลายเนี่ย มันดีไม่มากพอที่จะรับมือโควิดสายพันธุ์ใหม่ และแน่นอนครับคนกุมนโยบายอาจจะเป็นกุนซือคอยแนะนำว่าจะเปิดจะปิดเนี่ยของประเทศที่เขาจิตตกโควิดเนี่ยก็ต้องเป็นหมออีกตามเคยคุณหมอชื่อนี้ที่เป็นแม่ทัพใหญ่การแพทย์จีนบอกไว้ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนหมายถึงปีนี้เหรอนโยบายแบบนี้ในจีนจะคงอยู่เป็นเวลานาน และจะอยู่ได้นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับสถานการณ์ควบคุมไวรัสของทั่วโลกเอาเป็นว่าฉันจะเปิดเป็นประเทศสุดท้ายในโลกนี้อันนี้เอามั่วเอง นั่นเป็นตอนที่โลกยังไม่เจอกับโอไมครอน ก็คิดจะเปิดช้าอยู่แล้วและบางส่วนของโลกก็เริ่มจะเย้ยจีนว่าจะปิดไปถึงไหนจะเลิกยึดมั่นถือมั่นกับนโยบายโควิดเป็นศูนย์เมื่อไหร่ และเมื่อโลกภายนอกได้ยินคำพูดของคุณหมอท่านนี้ต่างก็ขำคำพูดที่ว่า นโยบายแบบนี้จะอยู่ไปอีกนานจะอยู่ได้นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับสถานการณ์ไวรัสของทั่วโลก พอเมื่อถึงเวลานี้หมอต่างๆถูกยำเละกันทั่วหน้าตั้งแต่หมอของสหรัฐ รวมถึงหมอคนนี้ของเมืองไทยด้วยเหตุผลที่คนจำนวนหนึ่งซึ่งไม่ใช่น้อยๆหมดความเคารพในหมอและวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลการเมืองหรือเรื่องที่ทนไม่ไหวกับข้อมูลโควิด -19 ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เอาเป็นว่าหมอคนเดิมของจีนนั่นแหละเขาบอกว่ามีสถานะที่ไม่เหมือนกับแพทย์ใหญ่ในประเทศอื่นๆในประเทศจีนน้อยคนที่จะกล้าท้าทายแนวความคิดของหมอคนนี้ว่าจะกักมหาโหดไปอีกนานแล้วก็จะไม่ปิดไปอีกนานอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อกล้าท้าทายแนวคิดของคุณหมอเรื่องโควิดเป็นศูนย์ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการที่คุณหมอจะถูกล้อเย้ยหรือด่าทอเหมือนหมอใหม่ในบ้านเมืองอื่น แนวคิดเรื่องโควิดเป็นศูนย์ของจีนถูกวิจารณ์จากโลกภายนอกก่อนจะเจอโอไมครอนว่ามันไม่ work ในจีนเองก็มีเสียงวิจารณ์ทำนองนี้แต่ก็มีคนติงเรื่องนี้และเป็นแพทย์ชั้นนำเหมือนกับหมอจอมปิดละกันถูกถล่มเละลามปามไปถึงขุดพื้นเพอาชีพการงานจนแทบเสียผู้เสียคน หมายถึงว่าหมอคนที่วิจารณ์หมอจอมปิดเนี่ยถูกถล่มเละ ถูกขุดจนแทบเสียผู้เสียคน พอจีนเริ่มเจอคลัสเตอร์ในประเทศบ่อยๆผู้คนยิ่งไม่ค่อยจะโลเลกับแนวคิดปิดประเทศคลัสเตอร์ของจีนเนี่ยมันแค่คลัสเตอร์เล็กๆเองนะ แต่รัฐบาลของจีนเองคนในรัฐบาลก็รู้ดีว่าหากโลกภายนอกกลับไปใช้ชีวิตกันปกติมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ในขณะที่จีนยังมีสภาพเหมือนนกในกรงเนี่ยประชาชนจะเริ่มเปลี่ยนความคิด ก็แน่นอนจะอยู่แต่ในกรงแล้วก็ดูคนอื่นเขาลิงโลดกันไปโอไมครอนเลยโผล่มาโดยบังเอิญ ก็คือขณะที่จีนโดดเดี่ยวตัวเองจีนเริ่มเสียเปรียบประเทศอื่นๆที่เปิดประเทศแล้ว หรอเสียเปรียบแล้วนึกว่าแบบด้วยความใหญ่ของประเทศเนี่ยต่อให้ปิดไปอีกสัก10 ปีก็คงไม่กระเทือนหรือเปล่า ความได้เปรียบเสียเปรียบไม่เท่าไหร่แนวคิดของจีนจะยิ่งไม่เป็นที่นิยมในหมู่ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เห็นประเทศอื่นเขาเปิดทำไมเราไม่เปิด ของเรามีมั่งไหมนี่ที่คิดแบบนี้เหมือนจะไม่ค่อยมียังไงไม่รู้เนาะของเรานี่คือพร้อมเพรียงกันมาก คือไอ้ที่คนจะแซะว่าอยากจะให้เปิดเหมือนคนอื่นเขาบ้างเนี่ยคือต้นเดือนพฤศจิกายน ขณะที่โลกกำลังเริ่มศักราชใหม่ที่ว่าอยู่ร่วมกับโควิดแล้วช่างหัวโควิดเราฉีดวัคซีนกันเยอะจีนกำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลังแล้วโอไมครอนก็โผล่มาเอ๊ะอันนี้ออฟย้ำบ่อยเหลือเกินคือเราก็เดามั่วๆนะทำไมจะโผล่มาโดยบังเอิญขนาดนั้นล่ะ ขณะที่จีนกำลังโดนกดดันตอนต้นเดือนพฤศจิกายนโอไมครอนก็โผล่มายุโรปก็เกิดการระบาดขึ้นมาอีกหนักขึ้นเรื่อยๆบางประเทศเริ่มกลับไปล็อกดาวน์เราก็พูดไปแล้วอย่างออสเตรียที่แต่เขาไม่ได้ล็อกดาวน์หมดเขาล็อกดาวน์เฉพาะคนไม่ฉีดวัคซีน อย่างสิงคโปร์เองที่ใช้แนวทางอยู่ร่วมกับโควิดก็เริ่มอาการร่อแร่ทั้งที่เลิกปิดตัวเองมาอยู่กับโควิดโควิดก็มาอยู่กับพวกเขาในทันทีทำให้สิงคโปร์เจออัตราการติดเชื้อหนักที่สุดในรอบปีแต่ก็ยังพยายามปลอบใจตัวเองว่าอย่างน้อยระบบสาธารณสุขก็ยังไม่ล่ม ครับแล้วยุโรปก็วุ่นวายพอบางประเทศเริ่มล็อกดาวน์ถึงแม้จะล็อกดาวน์แค่คนไม่ฉีดวัคซีนก็เจอการประท้วงคือเขาวุ่นวายอย่างนึงที่อ่านข่าวไปเพราะว่าเขาจำกัดสิทธิเสรีภาพของคนไม่ฉีดวัคซีนเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของต้นตอการแพร่ระบาดเขาเหมือนกับว่าจากเดิมมีการยกเว้นว่าถ้าตรวจโควิดแม้กระทั่ง ATK ก็จะให้เข้าสถานที่ได้แต่ตอนนี้บางประเทศก็จะยกเลิกไปว่ายกเลิกการตรวจโควิดไปก็คือต้องฉีดวัคซีนหรือฟื้นตัวจากโควิดถึงจะให้เข้าได้ทำให้คนเริ่มแค่นี้เขาก็ประท้วงแล้วยุโรปนี้ไม่ได้เป็นเด็กดีเหมือนคนประเทศจีนเลย ครับก็คือโอไมครอนเกิดขึ้นในแอฟริกาตอนใต้แล้วก็ลุกลามไปยังยุโรปอย่างรวดเร็ว ก็คือยุโรปกำลังวุ่นวาย เนเธอร์แลนด์เองก็ขวัญหนีดีฝ่อเพราะว่าจริงๆแล้วเชื้อนี้มันเข้าเนเธอร์แลนด์มาตั้งแต่ 19 พฤศจิกายน นี่เป็นผลจากการเปิดประเทศแบบไม่แคร์โควิดหรือไม่ แล้วก็จีนเองก็ได้โอกาสชูคอใหญ่เลยเพราะว่าเป็นประเทศที่ล้อมตัวเองอย่างเหนียวแน่นก็ไม่ลังเลว่าจะโชว์เลยว่าตัวเองมาถูกทางแล้วข้างนอกป้องกันเข้ามาข้างในป้องกันเด้งกลับ งานนี้จีนก็สบายบรือเลยเพราะว่าขณะที่ประเทศอื่นๆก็จะต้องมานั่งก่ายหน้าผากว่าจะปิดหรือเปิดจะแบนกี่ประเทศจะฉีดวัคซีนกันยังไงจีนไม่ต้องทำอะไรเพราะทุกอย่างเหมือนเดิมก็คือปิดแน่นหนาเหมือนเดิมก็ไม่เคยเปิดอยู่แล้วฉะนั้นคนจัดการในประเทศของจีนก็สบายหูกันไปเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เคยโดนกดดันก็ตอนนี้ก็ไม่โดนแล้วเพราะว่า ทุกคนมากังวลกับโอไมครอนกันหมด ก็จะอยู่ได้สบายๆไปอีกระยะหนึ่ง ก็เหมือนอย่างที่พวกเราเองก็จะนับเวลานี้นะครับก็จะไปว่าคนจัดการประเทศของเรามากก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่กระทันหันที่เขาเปลี่ยนจากการที่จะให้ตรวจ ATK แล้วไม่ต้องจองโรงแรมเนี่ยกลับไปกลายเป็นว่าต้องจองโรงแรมแล้วก็ตรวจเป็น RT-PCR เนี่ยก็จะไปว่าเขามากไม่ได้เพราะว่ามันกระทันหันแต่ว่าถ้าผ่านไปนานๆแล้วก็มีมาตรการเข้มงวดขึ้นอันนั้นก็คงจะต้องเริ่มมีปัญหาละ คือความเชื่อของจีนเนี่ยก็คือการปิดประเทศไปเรื่อยๆจนกว่าวัคซีนรุ่นไหนก็ไม่รู้อ่ะจะเอาอยู่ทุกสายพันธุ์ตอนนั้นจีนก็จะเปิดประเทศชัวร์โอ้โหกว่าจะวัคซีนจะเอาอยู่ทุกสายพันธุ์เนี่ยมันเมื่อไหร่ จีนจะไม่เปิดจนกว่าจะแน่ใจว่าไอ้พวกประเทศที่เปิดแล้วจะอ้างว่าจะอยู่กับโควิดเนี่ยจะทำได้สำเร็จแค่ไหนแล้วตอนนี้คือมีสายพันธุ์ใหม่ปุ๊บก็กลับมาเข้มงวดกันอีกเนี่ยจีนเขาก็ชอบเลยว่าฉันทำถูก ก็คือจีนจะดูว่าโลกภายนอกจัดการโอไมครอนแบบไหนก็เขาไม่ต้องลำบากแล้วนี่ใช่ไหมก็ไม่เปิดอยู่แล้วแต่ว่านะ ไอ้ที่บอกว่าไม่เปิดไม่รับใครเนี่ยมันก็ไม่แน่มันก็มีโอกาสเดี๋ยวเล็ดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะยังไง แล้ววัคซีนจะต้องปรับตัวมีอีกสักกี่รุ่นจีนก็จะสังเกตการแบบไม่รีบร้อน คือส่วนหนึ่งเราจะไปเลียนแบบเขาก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเนี่ยมีการเขาเรียกว่าไม่ได้พึ่งพาโลกภายนอกมากนะ คือพัฒนามาถูกทางตั้งแต่ต้นแต่ประเทศอย่างของไทยเนี่ยพึ่งพาโลกภายนอกสูงอย่างเช่นพึ่งพานักท่องเที่ยว ส่วนของสิงคโปร์เองก็มีสำนักข่าวนี้บอกว่าเปิดประเทศแล้วรู้สึกของสิงคโปร์จะเปิดแล้วไม่คุ้มเพราะมีคนเข้ามาน้อยจนน่าใจหายประเมินว่าจะมีคนเข้ามาสัก 160,000 กว่าคนต่อวันแต่มาจริงแค่ 20,000 กว่าคนต่อวัน สิงคโปร์เองพอเจอโอไมครอนปุ๊บก็ชะงักไว้แค่นี้ว่าจะไม่รับประเทศไหนเพิ่มดีนะมีข่าวว่าเปิดให้ประเทศไทยก่อนที่โอไมครอนจะมาไม่งั้นประเทศไทยก็อดแต่อ๊อฟไม่รู้นะว่าเข้ากันแบบว่าง่ายแค่ไหนคงไม่ได้ง่ายแน่ๆครับก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยเชื่อในเรื่องของการเปิดเชื่อในเรื่องของการอยู่ร่วมกับโควิดต่อให้มีโคตรโอไมครอนก็ควรจะเปิด เพราะว่าเรารู้ว่าทุกครั้งที่มีการกลายพันธุ์แล้วก็ยิ่งติดเชื้อได้ง่ายขึ้นเนี่ยความรุนแรงของโรคก็จะยิ่งลดน้อยลงเพราะว่าในตั้งแต่ประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยไม่มีโรคไหนนะที่ติดกันง่ายแล้วยังแรงด้วยเนี่ยไม่งั้นมนุษย์ก็สูญพันธุ์ไปตั้งนานแล้วฉะนั้นเราควรจะอยู่ร่วมกับโควิดแล้วเรื่องของการฉีดวัคซีนแน่นอนต้องระดมให้เยอะในเมื่อฉีดวัคซีนแล้วก็ควรจะสบายใจกันได้แล้วเพราะว่าโรคนี้เนี่ยโอไมครอนเนี่ยมันก็จะ ทำอันตรายผู้สูงอายุวงเล็บที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็คนที่มีปัญหาสุขภาพและไม่ได้ฉีดวัคซีนอันนี้ต้องย้ำฉะนั้นคนฉีดวัคซีนไม่ควรจะต้องกลัวใดๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของสิทธิเสรีภาพของผู้คนฉะนั้นถ้าเกิดยิ่งปิดกันมากขึ้นเรื่อยๆคนก็สูญเสียสิทธิเสรีภาพเราก็จินตนาการไม่ออกเหมือนกันว่าคนที่อยู่กับการปิดประเทศไปนานๆเนี่ยความคิดความอ่านหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป มากน้อยแค่ไหน ก็เดาว่าจีนเขาคงจะคิดอย่างนี้ว่าเหมือนกลยุทธ์เนี่ยว่าถ้ามีคู่ต่อสู้นะมาล้อมเมืองเอาไว้เหมือนตัวเองอยู่ในป้อมใช่ไหมอยู่ในเมืองที่มีกำแพงเมืองแน่นหนามากแล้วข้าศึกมาตี คือด้วยความที่กำแพงหนาไงเราก็หลบอยู่ข้างในไว้ก่อนแล้วก็ไอ้พวกมาบุกเนี่ยมันก็ต้องมีเสบียงต้องอะไรใช่ไหมก็รอให้เสบียงมันร่อยหรอให้ลูกกระสุนอาวุธอะไรมันร่อยหรอหมดปุ๊บ หรือเผลอๆเจออากาศหนาวติดโรคตายกันไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลานั้นตอนที่ศัตรูมันอ่อนแอไอ้คนที่หลบอยู่ในกำแพงเมืองเนี่ยก็ค่อยโผล่มาแล้วก็ตีศัตรูไปทีเดียวฉะนั้น ก็เดาว่าเขาต้องคิดอย่างนี้แน่ๆว่าฉันก็หลบอยู่แต่ในประเทศแล้วก็ทำในประเทศให้แข็งแกร่งเนาะเดี๋ยวพวกที่เปิดสู้โควิดหรืออะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวมันอ่อนแอพึ่งพาคนอื่นกันนักนี่อ่อนแอเมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวฉันโผล่มาทีเดียว ยึดเลยยึดไปได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คิดแบบนี้ แล้วเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ